สวัสดีครับคนรักควายครับวันนี้ผมก็อยู่กับบ่าวเจมส์นะครับ บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับบอกแหงได้บ่าวเจมส์มื้อนี้
ครับ
สวัสดีครับบ่าวเจมส์ครับ
สวัสดีครับ
บอกแหงเด้อ
ครับ
เป็นว่าเชื่ออาเป็นบ่ได้ยิน นะครับไม้มันดังคอยยังไงมันปรับร้องเบิ่งอยู่ร้องหลายมือแล้วนะครับ โอ้จะไปเห็นแนวใดไม้ก็ได้จะไปซื้อไม้ที
ถ้ายังไงมิได้ว่าอั่นบ่ได้ยินเสียงมาดิ
ดัง ครับมันจะว่าดังคอยดังคอยผมกับโอ้ยเห็นแนวใด
บ่แม่นเพิ่นลืมเปิดเสียงบ่ครับ
จักยังไงไม้ก็ โอ้ยจะว่าเขาใส่ยังไง
มันต้องเปิดเสียงเลยครับเปิดอันเพิ่มเพิ่มเสียงไหม
นะครับ เพิ่มเสียงโทรศัพท์ที
แม่นครับต้องเพิ่มเสียงโทรศัพท์
เอาพี่น้องครับร้องเบิ่งนะครับเด้อเพิ่มเพิ่มซอยกัน
ครับ
ก็จะพยายามเอาแห้ง นะครับบางที ไม้มันดังคอยอาจจะเป็นไม้ดังคอยบางทีก็ลองเบิ่งนะครับซอยกันเอาบ่าวเกมมีอยากตัวมั้นี่
มื้อนี้มีสองตัวครับ
สองตัว
ครับ
นะครับแม่แรก
แม่แรก
สูง
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบ
ครับ
นะครับร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับ มีลูกแล้วตัวมันนี่
สถานะ เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
เมียสาวทองแรก
ท้องแรกท้องแล้วได้หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือน
ท้องแล้ว
ครับ
หกเดือน
หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่านะครับท้องกับอีหยังครับบัดนี้
ท้องกับไอ้เจ้าสัน
ท้องเจ้าสันเนาะ
มีเอกสารครับเนี่ยครับเอกสาร
มีเอกสารนะครับมีเอกสารพี่น้องนะครับ
เจ้าสัน
ด้านหนึ่งเอาด้านด้านด้านตรงครับเอาโอเค
เอกสารครบ
นะครับ เอาเจ้าสันนะครับเด้อพี่น้องครับนะครับใบหลอดครบนะครับ
หลอดครบ
ท้องเจ้าสันแล้ว นะครับความสูงเพิ่น
ความสูง ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสาม
บวกลบไว้ก็ได้
นะครับร้อยสี่สิบสามบวกลบไว้นะครับ
ครับ เป็นเป็นแม่สาวท้องแรกได้ครับเพิ่นอาจสิ ออกสตาร์ทช้าจักหน่อย
อืมแม่สาวทองแรก
ครับ แต่ว่าก็ติดท้องแล้ว
ครับ เอาผมมึงรอบๆตัวเนาะ
เพิ่งรอบตัวครับ
นะครับพี่น้องเอาพี่น้องมักโทรมาสอบถามกับบ่าวเจมส์เพิ่นเบิ่งนะครับ เพิ่นทองให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ
ท้องเรียบร้อยครับ
ผสมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาผมมามุมนี้บ่ได้มันแดดซองนะครับย้อนเสียงนะครับ ให้บ่าวเจมส์ย่าง
นี่นี่เอาไว้ข้าง นี่ ไว้ถ่ายไว้ข้าง
ไอ้เปิ้นหารถเนาะ
เพิ่นห้ารถครับ
อันนั้น หารถเด้อพี่น้องครับ
เบียดมันเบียดกันมาแต่กับว่า
เบียดกันมานะครับเนาะ แต่ว่าหายแล้ว
กับแต่กับบ่มีหยังหายเดี๋ยวจังน้อยก็จับเกล็ดเกล็ดออกก็สิ
อ่าหายแล้ว
เป็นผิวคือเก่าครับ
ครับผม
นี่ครับตัว
เป็นทองให้แล้วเด้อนะครับ นะครับเป็นทองให้แล้วนะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งน้องนะครับเบิ่งรายละเอียดนะครับของใดบ่ละเอียดก็โทรมาสอบถามวิดีโอคอลกับเพิ่นเบิ่งก็ได้อีกนะครับ
ตัว ครับสูง ความสูงก็ได้แล้วล่ะ
ครับ ความสูงได้แล้วนะครับทองให้แล้วเรียบร้อยนะครับใบหลอดให้แล้วนะครับ
ท้องให้แล้ว
นี่มันอะไรอีกบ้าเกมนี้นำเสนอ
หน้าตาครับหน้าเขาเพิ่นนี่ เขาสวยเขางามเลยครับเนี่ย
หน้าตาเขานะครับเนาะ
เขา
เด้อพี่น้องครับนี่ครับมักนะครับโทรมาสอบถามนะครับความสูงได้แล้วนะครับ
อัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจนอยู่ตากระแต้ม
ครับ
แก้มกระจ้ำนี่ครับ
ทองให้แล้วนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวมีครบครับ
ครับเอกลักษณ์เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์เอกลักษณ์มาครับมาดีนะครับ
แข้งขาดีครับแข้งขาเพิ่นดี ครับ
เรียบเรียบเนาะ
เล็บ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 ดีครับควายตัวนี้ครับเล็บดีครับ
ครับผม เอามองได้บ่ทันละเอียดกะ สอบถามเพิ่นได้อีกนะครับ เอาละ
เป็นเป็นเราไปเลี้ยงครับ
ย่างไปนี่
อันนี้ครับ
ย่างไป
ย่างครับย่างย่าง
ย่าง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 ให้เพิ่นนี่
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าย่างได้บ่ควายวายเด้เอาย่างได้ครับผมนี่
มันสิย่างบ่ได้อีกมันยากอีกนะครับย่างเลย
นี่
นะครับ เอาพี่น้องย่าง
รับประกันท้องรับประกันตำหนิให้เลยครับ
รับประกันทองรับประกันตำหนิให้เนาะนะครับ โอ้แม่นี่นะครับ เพิ่นนะครับ
นี่ครับ
เพิ่นได้สูงมาแล้วแล้วก็ท้องแล้วนะครับ
นี่ให้ได้สูงท้องแล้ว
ท้องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปรุ่นนะครับไปรุ่นเอานะครับ
เอาไปรุ่นครับ
รุ่นกินน่องรถบานนี่
กินน่องเลย
เอาราคาได้ป่ะจิม
ราคาผมเปิดไว้
ครับผม
เก้าหมื่นเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ด
พัน แมนครับ
นะครับเก้าหมื่นเจ็ดทองแล้วทองหก
ท้องเจ้าซันหกเดือนกว่า
ทองเจ้าสัน หกเดือนกว่า
สิเขาเจ็ดเดือน
นะครับ นะครับสิเขา
สูงร้อยสี่สิบสาม
นะครับสิเขาเจ็ดเดือนแล้ว
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้องครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันเท่านั้น
เก้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้ครับ
ครับผมต่อรองได้อีกเด้อครับยืนนิ่งๆเพิ่นยืนนิ่งยิ้มดีนะครับเนาะ
หาของถือมามาฝาก
นะครับ
ไอ้ เอฟ ซี ครับ
นะครับเนาะ
ผู้ใดก็อยากได้ที่ของถือ
<laughs> ลองเบิ้ง
ลองเบิ้งครับนี่
<laughs> นี่พี่น้องมักนะครับเนาะเก้าหมื่นเจ็ดนะครับ
ครับ
ควายสูงอยู่เด้อแต่ว่าเพิ่นสูงเพิ่นสูงนะครับมันก็เลยเบิ้งอันนั้นนะครับที่จริงควายสูงอยู่แต่ว่าตัวเพิ่นจับเพิ่นสูง
แม่นครับ เพิ่นบ่สูงหรอกผมผมอ้วน
<laughs> เอา
<laughs> ผมเป็นผู้ใหญ่
นะครับ เด้อพี่น้องครับมากะโทรมาสอบถามมาต่อรองเบิ้งนะครับ
นี่เบิ้ง กินยานี่ข้าพวด
กินยาดีไม่ต้องว่าหานะครับ
แม่น ว่าจะปล่อยเชือก
เอาตัวต่อไปบ้าเยี่ยมเนาะเลี้ยงไหน
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับผม
ครับผม
ครับผมแม่ที่สองน้องบ่าวเกมเนาะ
แม่แม่นครับ
แม่ที่สอง
แม่ที่สอง
เอาความสูงเพิ่นบ่าวเกม
ความสูง ร้อยสามสิบสามบวกลบครับ
ร้อยสามสิบสามบวกลบ นะครับ
อายุเพิ่นนี่สิบหกเดือนสิเข้าสิบเจ็ดเดือนครับ
อายุสิบหกเดือนสี่เขาสิบเจ็ดเดือน
แม่ครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
แม่นครับนี่เอกสารครับตัวนี้
นะครับ ลูกเบิ้มพันล้าน
เอกสารครบ เอกสารใบหลอด เบิ้มพันล้านใบกับหลอด
เอกสารครบ
ครับ
นะครับ นี่ครับลูกเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องครับผมนะครับ
เป็นควายอนาคตครับตัวนี้
นี่เบื้องหน้าเบื้องตาน้องไปเจ็บเนาะ
หน้ามันหน้าตา
เก็บเอกสารในพี่น้องนะครับเบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นนะครับ
หน้าเพิ่น หน้าสวย
ที่กินได้หยาได้เดี๋ยวนี้
แม่นครับผิว
เออ
ผิวพรรณมันดีครับหน้า อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
ขนเขาใหญ่ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนคนเขาใหญ่
ครับคนคนเขาใหญ่เด้
นะครับโคนเขาใหญ่นะครับเด้อนะครับพี่น้องบอกแห้งก่อนเดี๋ยวสิน้องสิบ่ได้ยิน
ตาแต้มแก้มจ้ำ แต่ว่าเพิ่นต้องเป็นผิวเหลืองๆอยู่ <laughs> ผิวว่าท่านเป็นควายใหญ่เด้
ผิวเหลืองๆอยู่เนาะ ไม่ได้เปลี่ยน
เป็นเพิ่นทำเปลี่ยนผิวเลยครับ
นะครับ เนาะแข้งขานะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับแข้งขาใหญ่
แข้งขา ขาใหญ่ครับตัวนี้ครับ
นะครับ โอกวงโอกเผา นะครับ มันจะตื่นผมก็เด็บ
ขาใหญ่หนังหนาตัวนี้ครับ
ผมหมุนมาทางนี้ก็ได้เอา หาจังหวะเพิ่นอยู่นิ่งๆให้เพิ่นเออนี่พี่น้องครับ เสียงพร้อมเด้อครับเด้อเสียง
ลำตัวยาวครับ
นะครับเสียงแดดพร้อมมันก็เลยอาจจะนี่นะครับ นี่นะครับ
เบื้องลายไทยก็ได้ครับลายไทย
หันถ่ายมาเลยหันถ่ายมาเลยนะครับ
ไทยดีครับตัวนี้ไทยสูง เป็นตะไปได้อีกอยู่ครับควายตัวนี้
กกหางใหญ่นะครับกกหางใหญ่นะครับหางนะครับ
ผมว่า อนาคต โกกหางไง
หางเล็กเขา
ครับ
นี่พี่น้องครับรายละเอียดกับเบิ้งเอาในกล่องนี่แหละครับน้องครับนี่ครับ
ถ้าว่าชัดจังไหนจังโทรแอดไลน์โทรสอบถามผมมาก็ได้
ครับ คันบงใดบ่ชัดเนาะ
ครับ ยาง
แอดไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมเสียเบอร์วันไว้นะครับพี่น้องครับบงใดบ่ละเอียดบงใดบ่
กินยาดีครับ หู้ครับตัวนี้เป็นเป็นตาเอาไปเลี้ยงเชื่อง
ยังสงสัยอยู่นะครับ หูกินยาดี
กินยาดี
นะครับ ไทยนะครับหาง
เลี้ยมหญ้าก็เป็นครับเบิ่งลูกควายหน่อยเลี้ยมหญ้าก็เป็น
<laughs> เริ่มยาดีขนาดนะครับหางพี่ครับจับพี่นะครับ ลูกเบิ้มพันล้านเนาะ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ครับผม
พ่อเบิ่มพันล้าน
มีขงมีขวัญเนาะขวัญจับนะครับ
ครับ ขวัญจับดีครับ
นี่เพิ่นก็เบิ่งนี่มีขวัญมีอย่างนะครับ
เขาเป็นหยังก็ขวัญหาเงินหาทองมาดิ
ครับผม
หาเพชรหาพลอย
เออนี่นะ
<laughs> แล้วแต่คนสิว่า
<laughs> เราสิว่าเอานะครับนี่
หาเงินหาทองหาเพชรหาพลอยเนี่ยเพิ่นผู้เฒ่าว่าว่า
ขวัญเพิ่นเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เกี่ยว
นี่ขวัญนะครับ
เกี่ยว
ครับผมหาพี่น้องเพิ่นมักในสี่ครับเบิ่งนี่จังซี่รายละเอียดนะครับเบิ่งเอานะครับ
ขวัญงามอยู่ครับ
เอาย่างมาให้พี่น้องเบิ่งอีกหน่อยนะครับรายละเอียดมองใดอีกนะครับมีมองใดบ่ทันละเอียดก็
งามมาเบื้องหน้าของตายละ ความสวยความงาม
นะครับ เบิ่งเอานะครับ ราคาได้บ่เกมมันนี่
ราคา
ครับผม
ผมเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพันเนาะ
แม่นครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันสำหรับแม่นี่เนาะ
ลูกเบิ่มพันล้านอายุ
ลูกเบิ่มพันล้าน
สิบหกเดือนจะเข้าสิบเจ็ดเดือน
ครับผม
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบครับตัวนี้
ร้อยสามสิบสามบวกลบนะครับณตอนนี้นะครับอนาคตหนักกะสูงก็นี่เยอะแล้วละ
ครับ ครับ
นะครับ ให้พี่น้องไปรุ่นมึงเอาไว้สูงหน่อยสูงไหลนะครับบำรุงดีๆ นะครับ
กินอาหารเป็นนะครับ
กินหัวอาหารไปแล้ว
ครับ
นะครับกินหัวอาหารไปแล้วเด้อพี่น้องครับ
เลี้ยงบ่ยากครับ
เลี้ยงบ่ยากดอกบานนี่ นะครับมองไหนบ่มียากเอาหัวอาหารกินกินรวด เนาะ
เบิ่งกินยาดีวันนี้
<laughs> แต่ว่า
อาหารก็บ่ต้อง
ยามนี้ก็สิกินดีดอกเนาะยามฝนเนาะหญ้าหลายเนาะ
แม่นครับหญ้าหลายเบิ่งเนาะ
นะครับ
หญ้า สั้นๆมันก็กัดเล็มเป็น ควายเลี้ยงง่ายครับเป็นตาเอาไปเลี้ยง
แม่นั่นก็กินดีแม่นี่ก็กินดีเด้อพี่น้องครับ ราคารู้แล้วเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับกับบ่ได้เว้าหลายสายยาวดอก
ถ้าเกิดมันบ่ชัดจังใดจัง add ไลน์
นะครับ
ผมมาอั่นวิดีโอคอลเบิ่งใหม่ก็ได้ครับ
ครับมองใดบ่
ถ้าเกิดบ่ชัดหม้องใดจัง
ครับมองใดได้ชัดเนาะ
ครับ
สงสัยมองใดนะครับ ขาดตกบกพร่องมองใดกะวิดีโอคอลกับเพิ่นนะครับถามอีกนะครับรายละเอียดมองใดนะครับที่พี่น้องยังสงสัยอยู่ก็ถามเพิ่นได้นะครับคือสิมีสมีระเบ้าเกมเนาะ
มีซ้ำนี่ครับ มีสองตัวครับ
สง สงกะฮอนแล้วล่ะ
ครับ
เขาก็จะได้เขาข้อเขาเขาข้อเขาเล่าเขานะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่เด้อพี่น้องครับนี่ครับเอาไปนะครับพี่น้องครับเอาไปใส่คอกไว้จะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับต่อไปนะครับ
ไปใส่คอก เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปไปพัฒนาครับใส่ไปถ้ามันตะกี้ผมก็ว่าบ่แม่นราคานี่เด้อตะกี้
ตะกี้กับเพียงคักแล้วตะกี้เนาะครับเนาะ
โอ้ตะกี้บายไว้ได้ครับ
ครับผม
ควายหน่อยควายสาวหน่อย
ตอนนี้ก็ลงมาจังต้องแต่ว่ากะบ่ลงหลายดอกเราอยู่ระยะอยู่เนาะ
ครับผมก็ขายตามสถานการณ์นะครับ
พี่น้องครับเอามากก็โทรมาสอบถามนะครับต่อรองเบิ้งนะครับต่อหน่อยต่อหลายก็เบิ้งเอานะครับต่อเพิ่นเบิ้งนะครับคันไก่กับรถหลายๆเนาะว่าเกมเนาะ
ขันใกล้ก็รถได้หลายครับ ถ้าเกิดไปยกคู่กับหังรถได้หลายครับ
คันได้เพิ่นไปคู่เนาะ
แม่นครับไปคู่ไปหมองเดียวกันหังรถได้หลายมันประหยัด
ก็จะประหยัดค่าน้ำมันไปเนาะครับเนาะนะครับก็จะ
ค่าใช้จ่ายครับ
รถได้หลายนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากสำหรับว่าเกมเนาะ
ครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม